อุ้ยวินงามคักหุ่มนี่
มาติ
นี่จ้า เห็ดผึ่งขาลายแล้วก็มาเอาเห็ด เห็ดผึ่งขาลายจ้าโอ้ยเห็ดจังเลย นี่จ้าเห็ดกอจุ่มแรกเลยจ้าเห็ดกอ
เอาเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่งเป็นเห็ดปวกบ่
เห็ดผึ่งขาลายวินเบิ่งแน่วุ่นหลายดอกอยู่
ใจอีกเนี่ย
วิน พี่พี่อีก
ใจ
มีแต่ตุปุติปิ ก็จะเห็ดปวก
โอ้คน นี่นะครับเฮ็ดมื้อนี้ เห็นหน่อยๆนั่น ได้กิโล อ้าว
นี่เนาะจ้ามาซีนเลยจ้าบัดนี้ สติกเกอร์เนาะจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบพ้อกับบ้านวินกับน้องหนึ่ง ในเสาร์วันอาทิตย์ที่เท่าไรหนึ่งหนึ่ง
ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้า
หลังจากเมื่อวานพัก
เมื่อวานนี้บ่ได้มาเนาะพี่น้องพักผ่อนเนาะจ้า
มาพิกัดได้มื้อนี้
มื้อนี้มาน้องจองคือเก่านี่ละจ้า
มาน้องจองสิเขาไปทางป่าน้องแปลกคนละครับในเขต บ้าน ห้วยคาเนาะ
จ้า
อยู่ในเขตตำบลห้วยคาครับอยู่ในบ้านน้องแปลกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานี
ตำบลห้วยคา
นะครับไปไปลุ้นกันเบิ่งครับนี่มื้อนี้ก็ฝนปล่อยๆอยู่แต่เช้าครับสิมีเห็ดบ่ครับ ไปครับ อ่ะเริ่มต้นเข้ามาบ่พูดพร่ำทำเพลงพอแล้วครับ
จ้า เห็ดเผึ่งไข่เนาะจ้า ตัวนี้เอาไว้วิน จ้าพี่น้องมื้อนี้บ่ห้องตาเนาะจ้าเพราะว่ามันยามเฮาเอาผักกาดตาไปปงไว้ใส่สะปอเพิ่นก็สิได้หล่นลงเนาะจ้าเนาะ
ก็สิเกิดเนาะเฮ็ดเนาะ
จ้า
ไปครับย่างหาเบิ่งกันอีก
เอาเห็ดเผึ่งไข่อีกเนาะจ้า
อยู่ทางนั้นอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้าพ่อแล้วจ้ะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดผึ่งไข่คือเขา งามๆจ้างามๆ
อยู่ที่ครับแม่นบ่น้องหนึ่ง
จ้า
อู้คือดอกงามเลยจัง
นี่จ้า เอาเห็ดผึ่งไข่อีกเนาะจ้า อ้าวเห็ดปวกตาบจ้า
แข็งดีบ่น้องหนึ่ง
จ้าแข็งดีอยู่จ้ะ ขาเพิ่น
มองมื้อนั้นเนาะ
จ้า
เหลือดอกหนึ่งครับ
<laughs> จูมหน่อยเพิ่นจ้า
นี่ครับดอกนิดหน่อยก็มีได้น้องหนึ่งโปกไว้นี่ จอดรถไว้ข้างทางนะครับเข้าไม้ประจำ หลักๆก็จะเป็นเห็ดเผิงไข่แหละครับอันนี้เรียกว่า เห็ดทั่วไปนะครับ พออีกว่าน้องหนึ่งทั้งนั้น ไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่งครับ
จ้าจุ่มหนึ่งเนาะจ้า อีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้า จุ่มหนึ่งเนาะจ้า
เอาเห็ดยังหนึ่งหนึ่งเป็นเห็ดปวกบ่
เห็ดผึ่งขาลายวินเบิ่งแน่วุ่นหลายดอกอยู่
ใจอีกเนี่ย
วิน พี่พี่อีก
ใจ
มีแต่ตุปุติปิ ก็จะเห็ดปวกตาบนี่
โอ้คน
<laughs> อุ้ยวินงามคักหุ่มนี่
มาติเห็ดปวกครับ
<laughs>
เพิ่งขาลายยัก
นี่
รสชาติจะแบบ ผมแกงให้เบิ่งแต่
โอ้ย
สองสามมือพุ่นละครับ
พี่วินดอกนึง
แต่รุ่นนี้บ่ต้องห่วงเลยเรื่องความแซ่บ
จ้า คุณนะ
เออเต็มกำคือกันครับมื้อนี้
<laughs> งามแห้ง เห็ดปวกดอกเดียวเนาะจ้ะ
ว่าเห็ดปวกกระจายเนาะ
จ้า อืมเดี๋ยวปวกเป็นหมูเด้เนาะดอกแนวนี้เนาะไอ้วินเนาะ สิคัก
ก็ยังบ่ทันทั่วคนตาดีเนาะเฮ็ดก็ได้ไปเล่มกันไปอีกครับ
จ้า <laughs> อ้าวเห็ดปวกแล้วก็มาเอาเห็ดเผิงไข่เนาะจ้า เอาเห็ดเผิงดำจ้า ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดแนวนี้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง
แต่ว่าก็ยังตูมงามอยู่เนาะ
จ้าสีดำแล้วก็มาเอาสีขาวเนาะจ้าเห็ดเผิงไข่จ้า
นี่ครับลักษณะ ดอกเปื่อยเป็นเสือสดธรรมชาตินะครับ สิมีแมงมีหยังมานำสปอร์ไปนะครับเนาะ ก็สั่นกับพ่อแม่พี่น้องก็บ่ต้องห่วงนะครับว่าสิบ่หลงเหลือครับ
เอาอีกจุ่มหนึงจ้าเห็ดเผิงไข่เนาะจ้า เอาเห็ดเผิงดำจ้า จุ่มเห็ดเผิงดำจ้า เอาอีกจ้าเห็ดเผิงไข่เนาะจ้า
ตลาดสดในป่านี่แหละครับ
<laughs>
เลือกได้ดอกเท่าฮักบ่เอา
จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิงไข่อีกจ้ะ
พี่อีกน้องหนึ่งพี่อีกพี่
จ้า จ้า อีกจุ่มหน่อยนึงนะจ้า
ยังอีกอยู่บ่
จ้า
ตัวนี้คำตาเหลือกด้วยครับ
<laughs> เห็ดผึ้งไข่อีกจ้า มาจุ่มหน่อยเพิ่นอีกจ้า
ครับสภาพอากาศตอนนี้ก็เก้าโมงสี่สิบเก้าแล้วนะครับมืดครึ้มมาอีกแล้ว เข้าไม้เฮ็ดกอกันครับบัน หนึ่งขาอยู่นะครับ พอดอกหนึ่งมาใช่
นี่จ้าเห็ดกอจุ่มแรกเลยจ้าเห็ดกอมื้อนี้เนาะ
นี่ดิ
ตอนนี้เห็ดเผิงขาเตี้ยหรือว่าเห็ดเผิงขมิ้นเฮาจ้า เอาเห็ดเผิงไข่จ้า เผิงไข่แฝดเลยจ้า มื้อนี้มีแต่จุ่มหน่อยๆเนาะจ้า หาเห็ดก็หาอย่างน้ำเนี้ยเนาะจ้าช่วงนี้
พอได้แกงมาเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า เอาเห็ดเผิงขาลายจ้า ดอกงามๆเลย
เอาเฮ็ดหยังเลย
เห็ดเผิงขาลายวินเพิ่นถือจ่อไว้บ่จักคือเนาะพี่พี่สองดอกงามๆพี่ เห็ดเผิงขาลายจ้าโอ้ยเฮ็ดจังไดสิเอาดอกหน่อย เบิ่งน้องสิจงดอกหน่อยเพิ่นไว้เนาะ นี่ เห็ดเผิงขาลายแล้วก็มาเอาเห็ดเผิงไข่ดอกงามๆจ้า
เฮ็ดหยังละทางนี้น้องหนึ่ง
เห็ดเผิงขาลายวินดอกหนึ่งจ้า นี่จ้า
พี่น้องหนึ่งมาพี่น้องหนึ่ง
โอ้ยกำลังเป็นตาหักเลยเนาะ
ครับ
แต่จูม
เห็ดผึ้งไข่ พี่น้องก็เต็มตาแล้วบ่เมื่อ
<laughs>
หาหม่องเดียวกันคือกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า มาพบคนไว้วิน
มันสุคนครับไผมาก็ได้
เห็ดผึ้งดำจ้า
ป่าก็ห้องหึมๆอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นะครับตอนนี้ก็เวลาหาโมงครึ่งแล้ว มาเบิ่งเห็ดผลงานของมื้อนี้ครับ นี่ครับ พอได้แกงอยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้สิบ่แกงเนาะ
จ้า
สิเอาไปซีนครับสิไปเบิ่งพาไปเบิ่งวิธีการว่าเฮ็ดเอาไปเฮ็ดรวมๆนี้ มีขั้นตอนเฮ็ดจังไดเนี่ยเก็บสิเก็บไว้ได้โดนนะครับสำหรับท่านที่เอาไปกินก็เบิ่งไปนำ หรือสำหรับท่านที่อยากส่งเฮ็ดส่ง ก็เบิ่งวิธีการนำบ่หวงเนาะน้องหนึ่ง
จ้าสิได้ฮู้วิธีเนาะจ้าเนาะป้าจ้าไปติดตามกันเบิ่งในบ้านเนาะจ้าเนาะ
ไปครับ เขามาฮอดบ้านฝนตกเนาะน้องหนึ่ง
ฝนตกสุดทางเลยจ้า
ไปไปเบิ่งเดี๋ยวถ้าฝนซาจักหน่อยกัน เสียงจังสิบ่ดังแฮง
จ้า
ไปไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับบัด
ไปจ้า
อ่าครับมาฮอดบ้านน้องกูเกิลก็ตื่นพอดีอยู่กับแม่ใหญ่เนาะ
โอ้เดียวเอง
นะ
เฮ็ดหยังล่ะคือเฮ็ดหน้าสงสัยแต่วัน อะ อยากนมบ่ จ้าเอ๊ะสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า
นะ
สวัสดีจ้า
โอ้
อ่ะกินนมกินนมมัน อันหนึ่งเอากินนมครับจังไปเบิ่งวิธีการครับอ่า เฮ็ดตาหวาน อ่ะกินนมยิ้มแล้วบาน
กินอิ่มแล้ววันนี้
ยิ้มแล้วบ่ เออยิ้มแล้วยิ้มแล้ว อ่ะเป็นอยู่นำแม่ใหญ่เด้อบานนี่แม่ไป เฮ็ดวิธีอันนี้เฮ็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง ไป เอามาสู่ขั้นตอนครับบาน ก็สิแต่งอีกเทื่อนึงแนวนี้ก็แนวนึงเอามาแล้ว
จ้า
มาคัดเลือกออกครับ
แล้วก็สิสั่งเนาะจ้า
นี่แหละครับก็มาสั่งแนวนี้แหละครับ เฮ็ดขายก็เฮ็ดแบบนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สั่งแนวนี้ก่อนนะครับ บางท่านที่ว่า คือเก็บบ่สะอาดบ่หยังก็มาแต่งอีกเทื่อนึงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
บางเทื่อในป่ามีฝนมีหยังครับ นะครับดอกงามๆเนี่ยนี่เลยนะครับ นะครับไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงบัด ว่าสิได้หลายปานใดเบิดนี้แล้วนี่นะครับเฮ็ดมื้อนี้ เห็นหน่อยๆนั่น ได้กิโลกว่าๆเนาะหนึ่งกิโลกับน้อยหนึ่งครับ
จ้า
กิโลกับเครื่องขีด เพราะว่าเป็นเห็ดตูมเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เนื้อแน่นครับ
ขาเพิ่นบ่ควงจ้ะพี่น้อง
แน่นอ่าต่อไปเฮ็ดหยังบัด
เดี๋ยวไปล้างจ้าวันนี้
หลังจากนั้นก็
นี่จ้าเอาลงล้างเลยจ้าวันนี้
นี่นะครับ ล้างซองน้ำคือเก่าแล้วครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับ ระหว่างเฮ็ดไว้กินกับ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องส่งขาย
จ้า
แต่ว่าถ้า ส่งนี่สิสิเอาแต่ดอกตูมเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ส่วนมากก็สิใส่แต่ดอกตูมครับ
ซ้ำนี่จ้ะ
แม่นครับ ดอกงามๆซุ่มบานๆเก็บมาก็สิแยกไว้ถ้ากินเนาะ
จ้า
แต่ว่านี่สิเฮ็ดให้เบิ่งเบิดแล้วครับกิโลหนึ่งนี่ เป็นเห็ดรวมเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
นี่นะครับถ้า เป็นสีดำๆนี่บ่บ่แม่นอันนี้ได้เนาะน้องหนึ่งเพราะว่าเห็ดเพิ่งไข่ ถือถ้าเพิ่นถือจับถือบายดูแล้วสิเป็นแนวนี้เนาะ
จ้าสีสีขำเขาเนาะจ้ะ
ไปลวกแล้วสีก็สิใสเอาคือเก่าอยู่บ่
สีก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
แต่ว่ารสชาติบ่เปลี่ยนครับ
จ้า
แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายนี่สิมักขึ้นซาเกลือเด้ครับ
แม่นจ้ะเป็นขาวๆคือขึ้นล่านี่ล่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นล่าเด้จ้ะถ้าลวกแต่เพิ่นเนาะจ้ะ
เพราะว่า เป็นปฏิกิริยาเพิ่นไปถือความเย็นครับ
จ้า
ถ้าเช้าเย็นแล้วซาซาเกลือก็สิออกนะครับ
นี่จ้าน้ำที่สองเนาะจ้า
อ่า ก็สิเห็น สะอาดแล้วครับ
จ้าบัดนี้ก็จะเอาไปลวกจ้าบัดนี้ ง่ายนี่ก็สิได้ปาดก่อนเนาะจ้าเพราะว่าดอกหน่อยน้องนึงจะสิได้ลวกเบิดดอกเนาะจ้า จ้าปาดเครื่องเนาะจ้าดอกใหญ่แห้ง บัดยามไปกินจังสิง่ายเนาะจ้าพี่น้อง
ครับ ผ่าออกแล้วก็สิลักษณะนี้
จ้า
พ่อแม่พี่น้องที่สั่งไปก็บ่ต้องล้างเนาะน้องหนึ่งบอกอีกเทื่อนึงครับ
แม่นจ้า
ก็คือเพราะว่าสิมีน้ำเห็ดนี่แหละครับเอาเอาออกล้างแล้วแนวนี้แหละก็
เป็นน้ำเห็ดหน่อย
ก็จะไปลวกครับ
จ้ะ
ลวกแล้วคือเอาน้ำเห็ด น้ำที่ออกจากดอกเห็ดนี่แหละครับ ไปหอดก็แกะแกงได้เลยเนาะน้องหนึ่ง
นี่จ้า จ้าถ้าดอกน้อยๆน้องนึงก็เอาใส่เบิดเลยจ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้า ไปจ้าไปเบิ่งการลวกกันเนาะจ้าบัดนี้
ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับน้ำก็จะใส่ประมาณซ้ำนี้เนาะครับ แม่นบ่น้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าให้น้ำเห็ดเพิ่นออกมาครับ จากนั้นก็ถ่ายน้ำเดือดก่อนนะครับจึงเอาเห็ดนี้ลงครับวิธีนะครับเนาะ จากน้ำเดือดแล้วครับบาน
จ้า น้ำเดือดเกาเห็ดลงเลยจ้าตัวนี้เป็นเห็ดรวมเนาะจ้า
นี่แหละครับ
นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบลงเองจ้ะ
นี่เห็ดปวกตาบ เห็ดกอมีดอกหนึ่งครับ
<laughs> จ้าน้ำเพิ่นก็สิเอ็นเดือดแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวให้เพิ่นยุบก่อนเนาะจ้าน้องนึงมาคนลงก่อนจ้า
เห็นว่าครับน้ำเห็ดเริ่มออกมาแล้วเห็นว่าครับ
จ้า
จากใส่นิดหน่อย ก็คนคนก็ได้บ่คนก็ได้มันบ่หนึ่ง
เอา จ้าเดี๋ยวเพิ่นก็ยุบเองถ้าหลายก็ต้องคนลงจ้าเพราะว่าเพิ่นสิคอยยุบลงเนาะจ้า
ครับ
จ้า ลวกได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจ้าน้องนึงก็บ่สิบ่ได้เอาสุกเด้อจ้าพี่น้องไปฮอดก็ไปแกงอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อ
อ่ะโอเคแล้วครับบันปิดแก๊สหนึ่งหนึ่ง
จ้า
นะครับ ฝนก็ลิ่นมาอีกแล้วครับ ปกติแกงกินพอดีนะครับอากาศแนวนี้
<laughs>
สดร้อนๆเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าไปจ้าไปจ้าซื้อถุงซีนกันเนาะจ้า
มาเบิ่งถุงมาเบิ่งวิธีครับบัด ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
จ้า
ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดครับ
นี่จ้าเอาใส่ถุงซีนเนาะจ้าเนาะ นี่
เลือกถุงก็ต้องเป็นถุงซีนนะครับ ถุงกันร้อนซื่อๆบ่ได้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า จ้าเพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ได้แตกน้ำเนาะจ้าเนาะ
ถุงตัวนี้จะเป็นถุงพิเศษครับสั่งนำ สั่งในแอปก็ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ใน Lazada หรือว่าใน Shopee ก็มีเบิดแล้วครับ นะครับ เลือกถุงให้ได้ขนาดนี้คือขั้นตอนที่สำคัญเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะจ้า
สิเฮ็ดเป็นถุงละเครื่องโลเนาะ
จ้าจังสิเอาน้ำใส่ให้เนาะจ้าจะเป็นน้ำเห็ดเนาะจ้าเนาะ
นะครับเครื่องมาน้อยๆหนึ่งนี่นี่นี่ที่สั่งแต่
จ้า
เนื้อเห็ดครับดอกเห็ดบานยังเสียน้ำใส่ที่หลังนะครับเนาะ
จ้า นี่จ้า จ้า
ครับสองถุงนี่ก็สิเป็นโลหนึ่งนะครับเนาะ
จ้า
ถ้าท่านสั่งไปโลหนึ่งก็ได้สองถุงเพราะว่ากันนี่แหละครับ
จ้าก็จะเอาน้ำใส่เนาะจ้าบัดนี้
ถุงละเกินโลครับน้ำเห็ดที่เหลือนี่ก็คือ
เอาใส่ให้เล็กน้อยเนาะจ้าเพื่อความนัวเนาะจ้าเนาะเพื่อความหอมเนาะจ้า
ครับใส่ไป ก็แกงได้เลยนะครับคือผมบอกไว้แต่กลางคลิปแหละครับ
จ้าบ่ต้องล้างเด้อจ้า
นี่ครับ
นี่จ้า
ประมาณนี้นะครับ บานนี้ก็ขั้นตอน
เอาไปซีนจ้า
สุดท้ายเขาเครื่องซีนครับบาน อ้าว
นี่เนาะจ้ามาซีนเลยจ้าบัดนี้
ฝนกระดังแห้งขนาดครับ
<laughs> ต้องว่าให้แห้งสู่ฝนเนาะจ้า จ้า ฝนกระตกแห้งแล้วจ้า นี่ซีนแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้า สองถุงเนาะจ้า ใส่ถุงซีนจังสิบ่แตกเนาะจ้าบัดยามเราเอาใส่น้ำแข็งไปจ้า นี่ อ่าเรียบร้อยจ้า นี่จ้า ผลงานวันนี้
เอา สติ๊กเกอร์มาติดบัน
จ้าติดสติกเกอร์เนาะจ้า นี่ นี่จ้าผลงานวันนี้เฮาจ้าได้โลนึงอยู่จ้า จ้าถ้าเฮาเอาไว้จังซี่เฮาซีนแล้วเฮาก็เอาไว้ให้มันเย็นเนาะจ้าถ้าเฮ็ดเย็นแล้วก็จังเอาไปใส่ตู้แข็งอีกเทื่อนึงเนาะจ้าก็จังสิได้ไปแพ็คซีนส่งพี่น้องเนาะจ้าเนาะ
นี่แหละครับเอาใส่ตู้ แนวนี้หรือท่านไหนมีแต่ตู้เย็นก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะครับจะถ่ายเฮ็ดเย็นก่อนครับ
เอาเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับพาพี่น้องไปเก็บเห็ดอยู่หนองจองแล้วเนาะจ้าก็มาซีนเห็ดวิธีถนอมเห็ดเนาะจ้าว่าสิได้กินโดนซำใดเนาะจ้าเนาะถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับใบวินวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าเห็ดหยังสิออกเนี่ยแต่ละมื้อจ้าช่วงนี้ก็เป็นเห็ดวายเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะเอาถ้าคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับคลิปการเก็บเห็ดและการถนอมเห็ดในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ เตรียมลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปด้วยบรรยากาศฝนพรำนี่แล้วนะครับ ฝนแบบแห้งนะครับนี่ ก่อนจากกันนะครับก็ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่หมู่ใหม่ครับ